แยมลงไป สวัสดีค่ะ Papapha นะคะค่ะวันนี้เราจะมาทำขนมองุ่นกันค่ะ เป็นพวกเบเกอรี่สลามเนาะถ้ายังไงเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะมากรองแป้งกันก่อนนะคะ ร่อนแป้งเนาะใช้แบบนี้จะทำให้แป้งเขามีแบบเขาเรียกว่าไงอะละเอียดมากยิ่งขึ้นนะคะทำเบเกอรี่นี่จำเป็นที่จะต้องกรองแป้งแบบนี้นะคะ เราใช้หมดเลยนะคะ ให้เขาร่วนๆเหมือนน้ำตาลไอซิ่งแบบนี้เลย แล้วให้เราใส่ไข่ไก่ลงไป1ฟองนะคะ ใส่น้องลงไปเลย ปึ๊บ เดี๋ยวเราจะตีปนกันในนี้เลยนะคะ ไข่ไก่กับตัวนี้นะ ให้เข้ากันก่อนค่ะ
Old MacDonald had a farm.
ต่อจากนั้นนะคะเราก็จะใส่นมสดลงไปนะคะ เพิ่มความมันวาวฉ่ำนี่หอมหอมนมหน่อยเนาะ ใส่เข้าไป ค่อยๆคนนะ
Had a farm, E-I-E-I-O.
เราก็จะใส่เนยลงไป เนยนี่เราจะเอาไปละลายในไมโครเวฟก่อนก็ได้นะคะ หรือว่าใส่ไปทั้งก้อนเลยก็ได้ Papapha ใส่ทั้งก้อนเลยเนาะ
With a here and a there, here, there, everywhere. Old MacDonald.
โอเคค่ะทุกคนได้มาแล้วนะคะ มัมแบบกันค่ะ ทำให้เขาเสมอเสมอค่ะ จะกดแบบลงไปค่ะ ชึบ นี่ ฟูเต็มที่เลยทุกคน ได้เราได้มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่นี่เลย แยมองุ่นกันค่ะ คุ้นๆไหมแยมองุ่น ก็ทำให้เขาเป็นหลุมนิดนึง นี่เป็นหลุมหลุม หลุม หลุม โอเค เห็นไหม แยมลงไปค่ะทุกคน ใส่แยมลงไป
Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had a cow, E-I-E-I-O.
โอเค ให้ไงเรามาเล่นกันเลยนะคะ หยิบขึ้นมาอันแรกเลย โหเหมือนแป้งโรตีมากกว่า นี่ อันนี้กินได้เลยไหมพี่พาอบแล้วหรือยัง เราต้องเอาไปอบให้มันสุกกว่านี้ใช่ไหม แต่ว่าอันนี้ไม่ต้องค่ะ อันนี้เราจะทำเป็นลูกบอลไปเลยค่ะ นี่อบเสร็จ เขาเรียกว่าไงอ่ะ นี่เป็นบอลไปเลยค่ะ เป็นชีส สอดไส้อยู่ข้างใน แล้วก็ดึงเลยค่ะ ดึงชีสออกมา นี่ เห็นไหม ว้าว สุดยอดไปเลยนะ ยืด ชีสยืดมาก ยืดสุดๆไปเลย นี่มีกรึบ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 อยู่ข้างในด้วยเห็นไหมคะ ปนกันแล้วก็สวยมากๆเลยทุกคน นี่ยืด จิ้มฟินมากๆ เดี๋ยวเราจะให้ดู ASMR อีกทีหนึ่งเนาะ เรียบร้อยแล้วนะคะ อยากให้ทำอะไรอีก เป็นพวกสตรอเบอรี่ไหม หรือว่าเป็นพวกแยมอะไรดีนี่เนาะ เรียบร้อยแล้ว ทางในคลิปนี้ป้าพาไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอน คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ